ปีนี้ปีดีมีเหรียญดีมีมงคลอะไรมาแรง หรือใครเกิดวันไหนดี ฟังทางนี้โตหลงกรุงชี้ ปีงูใหญ่พศสองห้าหกเจ็ด เลขลงท้ายสามตัว เมื่อนำมาบวกกันอะไรจะลงตัวอลังการมหาโชคราชาเช่นนี้ ใครเกิดวันอะไรปีนี้มาฟังคำทำนายจากโตหลงกรุง อันดับแรกมาดูเลขท้ายสามตัวของพศห้าหกเจ็ด ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดบวกเลขท้ายด้วยเลขเจ็ดเท่ากับหนึ่งแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าถือว่าเป็นเลขดีมีมงคลยิ่งแล้ว เลขลงตัวด้วยห้าหกเจ็ดเติบโตก้าวหน้าอย่างมหาเศรษฐี ท่านผู้ชมดูดีๆ เป็นเลขดีหัวท้ายเลขหกเป็นเลขดีมั่นคงของเมื่อนำห้ากับหกเป็นเลขหน้าของสามตัวมาบวกกันก็เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดนำตัวเลขหลังเลขเจ็ดมาบวกก็จะเท่ากับสิบแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านี่คือมงคลเลขที่สอง และมาดูมงคลเลขที่สามที่ไม่มีใครรู้นอกจากโตหลงกรุงที่ค้นพบเท่านั้น เลขหกเป็นเลขมั่นคงถาวรเมื่อนำเลขสองตัวท้ายหกกับเจ็ดมาบวกกันเท่ากับสิบสามและเมื่อนำเลขหน้าคือเลขห้ามาบวกกับสิบสามเท่ากับสิบแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านี่คือเลขมหาเฮงตัวที่สาม สรุปแล้วปีนี้เป็นปีดีมีมงคลเลขหนึ่ง แปดและเก้าทั้งปีปีนี้รับรองว่าเลขนี้จะมีออกมาทุกๆงวดเลยครับท่านผู้ชม โตหลงกรุงฟันธงทั้งปีปีนี้หนึ่งแปดเก้าจะมาอยู่เรื่อยๆครับท่านผู้ชม
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก